โอ้ พาพี่น้องมาเบิ่งผักหวานป่ายายครับ <laughs> ผักหวานป่ายายปลูกหลายต้นอยู่ครับ แต่ว่ารอด อายุ 5 ปีเนาะยายเนาะ 5 ปีครับผมนี่ สูงท่วมหัวครับ นี่ นี่ แต่กี้ถ้าบ่ตัดออกก็สูงกว่านี้ครับผม ผักหวานป่าครับผม บ่ ยายปลูกมาจักปีแล้วนี่ ผักหวานป่ายาย ขออนุญาตถามนี่
ได้ประมาณ 5 นี่ล่ะ 5
โอ้ ปลูกมา 5 ปีแล้ว ยายปลูกจักต้นนี่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่
ปลูกมาแปดต้น ยายบ่มีพี่เลี้ยง ยายคือปลูกรอดเนาะ บ่มีอันต้นพี่เลี้ยง ต้นพวกที่เขาปลูกกันนะ เขาสิมีต้นพี่เลี้ยง อันต้นพี่เลี้ยง ต้นแค ต้นบักขามเทศ แล้วก็ต้นอัน ต้นไอ้หยังก็ต้นตะขบไหม แต่ว่ายายปลูกใส่หยังนี่ ใส่เม็ดหรือใส่หยังนี่
ใส่เม็ด
บ่ได้แบบต้นเนาะ ปลูกเป็นเม็ดปลูกเลยเนาะ
เป็นเม็ดปลูกเลย
ปลูกมา 5 ปีแล้วเนาะ นี่ต้นใหญ่ ต้นใหญ่อยู่นี่เนาะ นี่ต้นใหญ่
โอ้ย คันบ่ฟันมันขึ้นสูงฮอดพุ้นแล้ว
โอ้ย อันนี้ฟันออกบ่นี่ มันบ่ตายตินี่
ก็อยากให้มันเป็นพุ่มใหญ่
โอ้ อยากให้มันเป็นพุ่มใหญ่ออกแตกออกบ่
เออ แตกออก
บ่ปลูกถี่ๆ ส่ำนี่ บ่ได้ปลูกห่างเนาะ
บ่ มันบ่มีบ่อนปลูกเด้ ก็สิปลูกส่ำ
อันต้นนี้เขาใส่อีหยังคือเป็นจังซี่ คือบ่คือแตกๆ สิ มันบ่คือกันเนาะ
มันบ่คือ ผิวบ่คือกัน
ผิวคือบ่คือกัน
จัก
เป็นจังได๋
เป็นเกล็ด ตัวนี้บ่เป็นเกล็ด
โอ้ พันธุ์ยอดเหลืองเนาะนี่เนาะ โอ้ ยายฮู้จักปลูกอีหลีครับผม บ่เป็นเม็ด บ่เป็นลูกบ่ เฮ้ย จังได๋ มันบ่เป็นลูกบ่
บ่
โอ้ นี่ครับ สังเกตเด้อครับนี่ อันคือบ่ได้หดน้ำเนาะนี่เนาะ
บ่ทันได้หด มื้อแลงจังสิหด
หดเวลาใดนี่ครับนี่ อันยาย หดเวลาใดจังได๋
เวลาค่ำมา
หดแต่เวลาค่ำ เวลาเช้าบ่ได้หดเนาะ
บ่
โอ้ บ่ได้มีพี่เลี้ยงอิหยังเลยครับผม
บ่
แต่ก็มีแต่ต้นอิหยังของเพิ่นข้างๆ ต้นอิหยัง
มันเอง มันเป็น
ผักติ้วป่า
ผักติ้วป่า
โอ้ ผักติ้วป่าก็อยู่ของเขาเนาะ บ่เกี่ยว แต่ว่าปลูกอยู่สิเอง บ่ได้ปลูกหยังแซมเลยเนาะยายเนาะ
บ่
โอ้ มีแต่บัก
จังซั่นบ่ จังบ่ บ่ใหญ่พุ้น ปลูกโพนพุ้นมันก็บ่ใหญ่น่ะ เห็นบ่
เนี่ย โอ้ โพนนั่นปลูกด้วยอะไรบ่นั่น
กำลังปลูกปีกาย
โอ้ นั่นปลูกน้อยๆ ปลูกเม็ดคือกันบ่นั่น
ปลูกเม็ดคือกัน
โอ้ ปลูกเม็ดเกิดเร็วกันบ่นี่
เออ ปลูกปีกายเด้นั่นน่ะ
อันบ่ได้เก็บยอดขายบ่จังได๋
เก็บขายอยู่
เบิ่งติล่ะครับผม ยาย
บ่ทันได้หูดกินกัน หูดกินนี่ก็ปงจานพานเพิ่นเลย
อันบ่มีไผเฮ็ดได้เนาะ อันปลูกจังซี่เนาะ บ่มีไผเฮ็ดได้เนาะ หาคนปลูกยากเด้อครับนี่ เบิ่งติล่ะครับผม ลำต้นแหมแข็งแรง แต่ว่าผู้เขาปลูกก็บ่เกิดแหม ปลูกบ่ใหญ่แหมยาย แต่ยายมีเคล็ดลับจังได๋คือได้ปลูก
บ่ได้เคล็ดลับเป็นหยัง ปลูกเป็นหิมไว้เลย
มีปลูกจังซี่ ถิ่มไว้มันขึ้นจังซี่นะนี่นะ
เออ โอ้ย ตัดเอาไหนมันมา
โอ้ เอาไหนมาปลูกนะ โอ้ นี่ผักหวานป่าแท้ๆ เลยเนาะนี่เนาะ ผักหวานบ้านก็สิอีกแบบหนึ่งเนาะยาย
นั่นเด้อ ผักหวานบ้านมันเกิดเองมัน นั่น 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 โอ้ เกิดแต่ยามใดบุ
โอ้ ผักหวานบ้านมันสิบ่คือผักหวานป่า บ่ รสชาติบ่คือกัน
บ่
เบิ่งติล่ะยาย ต้นนี้ก็จักปีแล้วนี่
ต้นนี้มันสาม 3 ปีแล้ว
3 ปี นี่ยายเอาอิหยังมัดไว้มันแตกบ่คือจั่งใดนี่
มันแตกนั่นผิวมันคือกันกับต้นนั่นล่ะผิวเกลี้ยง
โอ้ผิวมันสิแตกคือตัวนั้นนะ โอ้โอ้ยายนี่ยอดยายบ่ได้เก็บแกงนี่บ่เก็บขายจังได๋
อันบ่ได้เก็บแกงก็คือเย็นนี่มันบ่มีก็สิบ่ได้เก็บขายเก็บแกง
โอ้ทุกเทื่อเก็บขายเก็บหยังเนาะ
คือก็เก็บอยู่มันก็เก็บมันหลายก็ย่านมันบ่ใหญ่ย่านมันบ่อันนี้ก็เลยเซา
มันบ่มีใต้เนาะยายเนาะ
ใต้หลายโพดปลูกหลายปลูกเต็มโพนเหลือเท่านี้
โอ้ปลูกหลายอยู่แต่ว่าก็มีใต้คือกัน
เออ
โอ้นี่เคล็ดลับผักหวานป่าก็ปลูกจังซี่แหละครับอ๋อมันตะกี้เป็นโพนบ่นี่
เออเป็นบ่
หม้องนี้เป็นดินถมดินหยังเหรอ
ดินอันโพนหน้าบักอะอันนั้นบักอากอ
โอ้ดินโพนหน้าตะกอเอาดินโพนมาใส่บ่ต้องดินโพนอย่างเดียวบ่คือจังได๋
จักมันน่ะก็เอามาใส่นี่แล้วก็บ่ทันได้ปลูกเลยใส่จนว่าจักเท่าไรปีจัก
ดินอื่นบ่ได้บ่
ได้ดินได้ก็ได้เบิดแล้ว
แต่ว่าได้เบิดแต่ว่าเฮ็ดให้สูงๆนี่อย่าให้น้ำท่วมเนาะ
อืม
หดต้องหดเคล็ดลับนี่หดมื้อแลง
อืม
ปลูกเม็ดมาปลูกว่าซั่น
เออ
โอ้ถ้าปลูกแบบต้นต้นต้นหยังบ่มันบ่ทนเนาะ
มันบ่ใหญ่จักเทื่อ
ต้นต้นนี่ใหญ่บ่ต้นต้นบ่ใหญ่บ่
บ่เห็นใหญ่จักเทื่อ
มันบ่คือเม็ดเม็ดมันสิใหญ่กว่า
อืม
เซฮู้แล้วว่าซั่นนี่นี่ก็แม่นนี่เนาะยายเนาะงามเนาะ
นี่ก็แม่นนี่
งามครับ
นั่นก็แม่น
โอ้แสดงว่าปลูกหลายต้นอยู่แต่ว่ารอดซ้ำนี่ว่าซั่นเถาะ
อืม
ปลูกหลายต้นอยู่ปลูกหลายอยู่แต่ว่าอันโอกาสรอดก็มีอยู่
อืม
มีซ้ำที่เห็นนี่นี่นี่
อืม
โอ้เบิ่งที่ละครับผมเพิ่นนี่ก็ทั้งเทิงนี่ก็ปล่อยให้มันขึ้นบ่คือจะได้ฮื้อ
เออสิปล่อยให้มันขึ้นบัดนี้
สิปล่อยยอดโอ้ถ้าบ่ตัดออกก็สิต้นใหญ่เนาะถ้าเราบ่ตัดออกก็ต้นใหญ่นี่โอ้ครับผมอ่อนซ้อนผักหวานเราครับผมโอ้ว่าแต่บ้านเฮาบ่มีแหมว่าแต่หาไผบ่มีแหมแถวโน่นบ้านตะเคียน แถวโน่นบ้านไหนไปมาเบิดแล้วแม่ยาย
อืม
ไปเบิ่งจนฮอดบ้านพุ่นแหมไปฮอดอยู่กระเทียมบ้านอีหยังแหมเขาปลูกหลายๆว่าเขาปลูกหลายๆไปเบิ่งแล้ว มันเป็นคือแบบใต้ๆคือแบบแห้งแล้งคือแบบแห้งๆไปจะได้ดอก
เออ
ไม่เห็นของยายเลยโอ้บ่คิดว่าของยายสิงามปานนี้
อืม
บ่ตอนแรกก็คิดว่าแต่ยายคือสิมีต้นเดียวคือสิบ่ซ้ำนี่นะ
อืม
บัดมาเบิ่งเอาคักๆโอ้ขี่รถผ่านตลอดแต่คือบ่เห็นเนาะ
นี่ตัวนี้มันแตกออก
บ่ได้สังเกต
นี่ตัวนี้มันแตกออกในเงาได้นั่นน่ะ
ใส่
พุ่น
โอ้ต้นที่ตกอะนะนี่ๆนั่นๆนี่แตกออกจากเงาบ่นั่น
อืมแตกออกจากเงา
โอ้โอ้ยายบ่มีพี่เลี้ยงครับผมนี่ก็บ่เห็นได้ไปใส่พี่เลี้ยงยังทำเนาะ
อืม
หมู่เขาบัดเขาใส่พี่เลี้ยงเขาพากันแบบ ใส่ต้นมะขามเทศต้นอีหยังแซมจน
โอ้ยแต่มันก็ว่าให้เอาอันนั้นมาปลูกใส่อยู่หั่นบ่ได้ปลูก
อีหยังก็ฟือันอีหยังก็อันชะอมแหม
เออ
ผมสิปลูกไว้นาเขาสิลักบ่ล่ะเนาะ สิปลูกเม็ดไว้นานี่
บ่ บ่ลักดอก
ขนาดน้องเอาไปปลูกยังตายเบิดเลยแหม เอาไปปลูกกันแหม มันสั่งมาแบบเม็ดคือกัน เขาเพาะใส่ถุงไว้แล้วแม่นบ่ อันนี้เอาเม็ดมา
เอาเม็ดมาใส่เอาเอง
เอาเม็ดมาฝังเลยบ่ คือจั่งใด
เอาเม็ดมาฝังเลย
ฝังในดินเลย มีอีกบ่ให้ขอซื้อนี่
มันบ่มี มันบ่มีคนกันไหนก็มันเอามาด้นแล้ว เอามาได้ 3 ปี
บ่มีเม็ดแล้วเนาะ
ก็เคลียร์ขี้ดินออกซ้ำนี่ก็ฝังก็มีของงุ้มไว้นี่
โอ้ นี่ครับ นี่ไง นี่แตกยอดงามๆเลยครับนี่ พี่น้องเอ้ย เนาะ ยายเนาะ โอ้ แตกยอดงามเลยครับ โอ้ ยายปลูกซ้ำนี่ก็บ่ต้องไปซื้อเขา กิโลละจักร้อยยาย เขาขายกันนี่
จาก
กิโล 200 พุ้นน่ะเนาะ ข้างหลังอะเป็นของไผ ข้างหลังเป็นป่ามันไผนั่น
ว่ามันม่วนม่วน
โอ้ ยาย ห้อยยายเด็ดยอด
บางหันมัน
นี่ห้อย
มีต้นบักอันนั้นไหมล่ะ ต้นบักลำไย ต้นบักใหญ่มุงมัน มันก็
โอ้ บ่ได้จักเทื่อ แสดงว่ามีต้นลำไยก็เป็นพี่เลี้ยงได้ตัวนี้เนาะ ตัดออกเลยบ่
โอ้ บักลำไยอยู่บนกกฮุงนั่น หัก
โอ้ ต้นลำไย
ออกมาฮอดพี้ฮอดพี้
ตัดออกเลยแม่นบ่
เออ ตัดบักลำไยออก
ลำไยก็เป็นพี่เลี้ยงตัวใหญ่ ลำไยก็เป็นพี่เลี้ยงได้คือกัน โอ้ ยาย โอ่งนี่ใช้ประโยชน์ได้ดีเนาะ นี่ยายต้นหนึ่งคือกันเนาะ ต้นนี้ก็จักปีละคือกันนี่
ต้นนี้ก็คือกัน มันน่ะค่าตัวหอมใหม่มันบ่ขึ้น
มันเลยบ่ใหญ่ส่ำหมู่เขา
มันเลยบ่ใหญ่
หมู่เขานั่น 5 ปีเขาใหญ่กว่า ส่ำกันคือกัน
เออ ปลูก
สามต้นนั่นละมันใหญ่
กันต้นนี้ ต้นนี้ครับ ต้นใหญ่ๆ ครับ
เนี่ยเบิ่งคือสิน้ำท่วมบ่นี่ จั่งใดมันต่ำ
บ่ บ่ท่วมดอกล่ะ มันไหลลง
มีหม่องระบายอยู่ โอ้ นี่ยอดเนาะยายเนาะ โอ้ ยายเอ้ย คิดฮอดยายตวงเนาะยายเนาะ ยายตวงเราอยู่แล้วก็มันเนาะยาย แต่ว่าเราอยู่สวนเราคือสิบ่มีแบบนี้แล้วเนาะ
เออ
เราบ่ได้ปลูกเนาะ เบิ่งติล่ะครับยาย โอ้ งามครับ
ในมันอุบลนะ ก็ว่านี่
เป็นหยังครับ
ในมันอุบล
โอ้ โอ้ พันธุ์อุบล โอ้ ที่ว่าอยู่อันเขมราฐใช่ไหม เขาออกข่าวน่ะ
เออ มันถึงมาแต่พุ่นแหละ
โอ้
มาแต่เขมราฐพุ่นละ
ให้เขาเพาะให้อันยาย ผมสั่งเขาอยู่ ผมสั่งเพิ่นไอ้เพาะอยู่ครับ ผมสั่งเพิ่นอยู่อะ เพาะเม็ด เพิ่นอัน แต่ว่าหมู่เขาก็บอกว่า บางคนก็ว่าอันมันโตช้า เพิ่นว่ามันยากใหญ่เด้อ เพิ่นว่า แต่ว่าของยายอันเฮ็ดได้ใหญ่เนาะ 5 ปีได้ส่ำนั้น มันถือว่าสุดยอดเลย
5 ปีแล้วนี่พวกนี้
ยายบ่มีวิธีมีสูตรบอกแน่ยาย หรือปล่อยจั่งใดยาย หรือปล่อยจั่งซี้เลย
ก็บ่รู้จักให้ปลูกจั่งซี้เอง
แล้วก็ไปเฮ็ดน้ำเองเลย
มันก็บ่ฮู้นำ มันก็ให้ปลูกจั่งซี้ มันเห็นเขาปลูกนั่นล่ะ มันเบิ่งนำอันนี้ล่ะ มันเห็นเขาปลูก
โอ้ ผมนี่มักอยู่ยายเนาะ ผมสิลองเบิ่งไหมยาย สิลองเบิ่ง
แต่ว่าด้น ใช้เวลาด้นไหนล่ะ มันจัง
ใช้เวลาหลายปี
มันจังออก มันจังออกนอนแหม
โอ้
ด้นอยู่เป็นเดือนสองเดือน
โอ้ อันเอาเม็ดเขามาเพาะเองเนาะ แต่ว่าอันแบบเขาเพาะไว้ก็มีตัว โอ้ย ให้เขาสั่งให้เขาเพาะไว้ แม่น ให้เขาเพาะไว้ให้ ตะปูนี่ระวังเหยียบเลย
ไม่เกาะ
นี่ดิ อันนี้ก็เม็ดเพื่อนนี่ มันเกิดจังซี่นี่นะ โอ้ โอ้ ยาย เอา ยายขยันเนาะ โอ้ ยายอยากสิให้เต็มสวนหน้าเฮือนเลยเนาะ แต่ว่ามันได้ส่ำนี้เนาะ
มันได้ส่ำ
มันรอดส่ำนี้ว่าซั่นเถาะ บ่ได้เหยียบหยังเนาะ มีฮอยเหยียบบ่
มันมาให้อีกอยู่
บ่ได้เหยียบหยังเนาะ บ่มีให้เนาะ
เออ เออ บ่มีดอกละ
โอ้ ยายงามอะ
อยากได้ในมันอีกอยู่
ผมสั่งไว้อยู่ยาย ถ้าแม่นว่าได้สิเอามาฝากเด้อยาย ทางเขมราฐคือเก่าแหละ ทางอุบลแหละ แต่ว่าผมสิไปอันสระบุรีอยู่ยาย อันสั่งทางบ้านหมอแหม เขาบอกว่าอันทางพุ้นพันธุ์ใหญ่ พันธุ์ใหญ่เร็วแหมยาย พันธุ์ใหญ่เร็วอยู่บ้านหมอ สระบุรี อำเภอบ้านหมอ ผมสั่งเขา เขาว่าโตเร็วเขาว่า
นี่ล่ะ
แต่ว่าอันยายบ่แนะนำอันแบบตอนกิ่งแบบทาบอันบ่ใหญ่เนาะ
แบบตอนกิ่งบ่มีดอก บ่ใหญ่จักเทื่อ
คือบ่คือเม็ดเนาะซั่น
ปลูก 10 ปีก็อยู่แค่นี้ล่ะนี่
บ่ แค่นี้ บ่ ขนาดต้นไม้ใหญ่สิแม่ยาย แต่ว่าเฮาก็ซื้อต้นใหญ่ๆ มาเลยแหม บ่หมายถึงว่าซื้อต้นใหญ่ๆ มาปลูกเลยแหม อันที่เขาขาย 250 พุ้นแหม อยู่กาบเชิง
หมู่อีเป็ดเขาซื้อมามันใหญ่บ่บุนี่ มันเขาซื้อต้นใหญ่มาเลย
บ่
บ่ได้ถามมัน มันใหญ่จักบ่ใหญ่
จั่งแหละครับ ยายปลูกแค่ก้าวเดียวเองเนาะ ประมาณเมตรเดียวเองเนาะยายนี่ ปลูกเมตรเดียวเองครับนี่ บ่ได้ปลูกห่างเลยครับนี่ ปลูกเมตรคูณเมตร ปลูกเมตรคูณเมตรเองครับ นี่แม่ต้นนี้ โอ้ย ลำต้น
นี่เอากระโปงตาตาสิแบบนี้ งุ้มไว้เลย งุ้ม งุ้ม
อ๋อ นี่บ่
งุ้มในมัน
โอ้ งุ้มในไว้เลยบ่ เดี๋ยวพอถุงดำเนาะยาย นี่ก็แม่นเนาะ นี่ก็แม่นครับ นี่ก็แม่นผักหวานมาตัวนี้ไหม
แม่น
นี่น้อยนี่ปลูกใหม่บ่นี่ นี่ครับ นี่ปลูกผักหวานป่าง่ายๆ นี่ต้นนี้ยาย ยายครับ ได้ความรู้ได้เห็นแล้วเนาะยายเนาะ ได้ฮู้แล้วผักหวานป่าเป็นสิเอง โอ้ ยายก็